เร่งความเร็ว
ลองฟังเพลงนี้สิ มัมมี่ ลองฟังเพลงนี้สิ
เร่งความเร็ว
มัมมี่
ดูสิ ข้าชนะ
ขวางทางข้างั้นเหรอ แช่แข็งทุกสิ่ง
เร่งความเร็ว
มัมมี่
แช่แข็งทุกสิ่ง
เร่งความเร็ว เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบ
จะโจมตีข้าเหรอ บังอาจ จงสู่ทะเลสีดำ
เร่งความเร็ว
จงสู่ทะเลสีดำ
เร่งความเร็ว
มัมมี่
ยังไม่ทันเริ่มเลย